มะยังสุขิตาโหมะ ขอให้พวกเรา จงเป็นผู้ถึงความสุข นิทุกขาโหมะ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ อโรคาโหมะ จงเป็นผู้ไม่มีโรค อภยาโหมะ จงเป็นผู้ไม่มีภัย อนันตรายาโหมะ จงเป็นผู้ไม่มีอันตราย อนุปัทวาโหมะ จงเป็นผู้ไม่มีอุปัทวะ อเวราโหมะ จงเป็นผู้ไม่มีเวร อัพยาปชาโหมะ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียน อนีคาโหมะ จงเป็นผู้ไม่มีความลำบาก สุขีอัตตานัง ปริหารามะ จงรักษาตนของตน ให้เป็นสุขเถิด สัพพทุกขา สมุทยา ปมุญจามะ จงพ้นจากเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง ปฏิลัทธา สัมปติโต มาวิคัจฉามะ จงอย่าได้พราก จากสมบัติ ที่ตนได้แล้ว สัมปชัญญัสสกาโหมา เป็นผู้มีสัมปชัญญะ เป็นของของตน สัมปชัญญะ ทายาทา เป็นผู้มีสัมปชัญญะ เป็นทายาท สัมปชัญญะโยนี เป็นผู้มีสัมปชัญญะ เป็นแดนเกิด สัมปชัญญะ พันโท เป็นผู้มีสัมปชัญญะ เป็นเผ่าพันธุ์ สัมปชัญญะ ปฏิสรณา เป็นผู้มีปฏิเป็นผู้มีสัมปชัญญะ เป็นที่พึ่งอาศัย ยังสัมปชัญญัง จรามะ กำลังประพฤติ สัมปชัญญะอันใดไว้ กุศลังวา ดีก็ตาม อกุศลังวา ไม่ดีก็ตาม อัพยากตังวา อัพยาเป็นอัพยากฤตก็ตาม ตัสสะ สัมปชัญญสะ ทายาทาภวามาติ จะต้องเป็นผู้ ได้รับผล ของสัมปชัญญะนั้นๆสืบไป สัพเพโพธิสัตตา โพธิสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความลำบากกายลำบากใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนของตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด เราทั้งหลาย ที่ได้รับทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ที่ได้รับสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เกิดเป็นชลาภุชา ที่เกิดเป็นอัณฑชา ที่เกิดเป็นสังเสทชา ที่เกิดเป็นโอปปาติกา ที่เกิดเป็นคัพภะ ไสยกา จงมารับกุศลผลบุญ ให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เทิน อิทังเม ยาตินังโหโต สุขิตาโหนโต ยาตโย อิทังโน ยาตินังโหโต สุขิตาโหนโต ยาตโย อิทังเม มาตาปิตุนังโหโต สุขิตาโหนโต มาตาปิตโร ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ ทั้งลูกหลาน เหลนโหลน ญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกันทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งกายธรรม วจีธรรม วาจาธรรม โอวาทธรรม มโนธรรม จิตธรรม นายเวรและเทวัน พรหมัน เขมัน ขอให้ท่าน ได้กุศล ผลนี้เถิด อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนอุโชปฏิปันโนยายะปฏิปันโนสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สุขีติกายุกาปเมภิวัตนาสีลิสนจังพุทธาปจายโนจตารโรพระมหาพรหมวิหารธรรมวัติทันเตพระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทสุเปกขาติ